สวัสดีครับ ผมพัทรพลสุริชัย Senior Programmer จาก Binary Profes ครับ เป็น partner กับทาง ARES International Thailand ครับผม วันนี้นะครับเราจะมานำเสนอตัวระบบ OEE นะครับ ซึ่งจะนำไป integrate ร่วมกับทางตัวระบบ ซี เอ็ม อี เอส ของทาง ARES นะครับผม เราก็มาดูการ Start Process เลยนะครับ ก็คือเรามาเลือกวันที่ครับ ระบุวันเวลาทำการเลือกโมเดลที่เราต้องการผลิตครับผม ใส่จำนวนที่เราต้องการผลิตครับ เลือก Operator และก็ทำการ Start ครับผม เมื่อเราทำการ Start แล้วนะครับ เราก็จะสามารถมอนิเตอร์ตัวค่า OEE เพื่อตรวจสอบคุณภาพและประสิทธิภาพในกระบวนการผลิตของเราได้นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะยกตัวอย่างนะครับ ก็คือให้มี output ออกมาจากตัวเครื่องจักรนะครับ โดยการไปแตะที่เซ็นเซอร์ตัวนี้ครับครับ จะเห็นว่ามี actual เพิ่มขึ้นมา แล้วก็มีการคำนวณตรง performance ครับ จะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์เปรียบเทียบกับ standard cycle นะครับ ก็คืออยู่ที่ สิบจุดสาม ชิ้นต่อนาทีครับ เมื่อเราเพิ่ม actual เข้าไปครับ ก็จะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์ของ performance นะครับ จะค่อยๆดีขึ้น เป็นตัวบอกบอกว่า ตัวเครื่องจักรหรือว่าผู้ปฏิบัติงานครับ สามารถทำการผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ในส่วนถัดไปนะครับ เราจะขอจำลองเหตุการณ์ในกรณีที่กระบวนการผลิตทางโอเปอเรเตอร์ได้แจ้งเข้ามาว่าตัวเครื่องจักรมีปัญหานะครับครับ เราก็จะทำการกดปุ่มสีแดงนะครับ เพื่อส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือครับ หลังจากนั้นผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ที่จะต้องเข้ามาตรวจสอบนะครับ ก็ต้องมาณจุดที่ได้รับแจ้ง ก็จะมาทำการกดปุ่ม acknowledge ครับ เพื่อบอกให้ระบบได้ทราบว่าครับ ตอนนี้ได้มีผู้เกี่ยวข้องครับกำลังเข้าช่วยเหลือและจัดการแก้ไขปัญหาครับ หลังจากที่ผู้ที่เข้ามาทำการตรวจสอบนะครับ และแก้ไขปัญหาจบก็จะต้องมาให้เหตุผลว่าสาเหตุของการ breakdown ในครั้งนี้ครับ เกิดจากสาเหตุอะไร แล้วก็จะมาทำการสแกนครับ เกิดจากว่าตัว material ครับไม่มีครับ ก็มาทำการสแกนครับระบบเราก็จะสามารถกลับมาทำงานได้ต่อครับอ่าฮะครับจาก status สีเขียวของตัวเครื่องจักร ตัวนี้ก็จะมีตัวเปอร์เซ็นต์ครับของตัว availability นะครับ ที่จะแสดงข้อมูลว่าตอนนี้ประสิทธิภาพของเครื่องจักรเนี่ย run time เมื่อเปรียบเทียบกับเวลาทั้งหมดนะครับ คิดคำนวณเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ตอนแรกครับ ตอนที่ช่วงจังหวะที่มี breakdown ใช่ไหมฮะเราจะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะต่ำลง แต่หลังจากที่มีการแก้ไขแล้วครับ เราได้เวลาการทำงานกลับคืนมา ตัวเปอร์เซ็นต์ของตัว A เนี่ยฮะก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับก็จะส่งผลทำให้ตัว OEE ครับมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับผมจะเห็นได้ว่าตอนนี้ข้อมูลอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ ครับผมอันนี้คือในส่วนของ การคำนวณตัว A นะครับหรือว่า availability นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนตัวอย่างของ ตัว ตัว Q แล้วกันนะครับ ก็คือตัว quality ครับ เราจะคำนวณจาก output ที่ออกมาทั้งหมด แล้วมาเปรียบเทียบกับตัว product ที่ เอ็น จี มีจำนวนมากน้อยแค่ไหน เราก็ยังสามารถให้เหตุผลของ part ที่ เอ็น จี ได้นะครับ ตัว product ที่ เอ็น จี ครับเราก็มาทำการเปลี่ยนหน้าจอครับ เพื่อเปลี่ยนเป็นการลักษณะการ input เหตุผลของ part ที่ เอ็น จี ครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการสแกนเนอร์ครับ ยกตัวอย่างว่าเป็น part scratch นะฮะ จะเห็นว่า ในระบบนะครับ ก็จะแจ้งเข้ามาว่ามี part เอ็น จี ที่เป็น เหตุผลของ part scratch นะครับจำนวน หนึ่ง ชิ้น เมื่อคำนวณจาก actual ทั้งหมดนะครับ ก็จะได้ค่าของตัว Q ครับ อยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์เรายังสามารถดูข้อมูล track back ย้อนหลังได้นะครับในกรณีที่ เครื่องจักรมันมีการ breakdown ครับ เราก็จะได้เห็นข้อมูลว่ามันมีการกดขอความช่วยเหลือเมื่อไหร่ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามารับทราบปัญหาเมื่อไหร่ แล้วก็แก้ไขปัญหาเมื่อเมื่อไหร่ แล้วก็รวมเป็นเวลาที่ breakdown ครับทั้งหมดกี่นาทีกี่วินาที อันนี้จะมีรายละเอียดให้ทั้งหมดเลยครับ แล้วก็พร้อมทั้งมีข้อมูลของเหตุผลว่า breakdown ในครั้งนั้นนะครับ เกิดจากสาเหตุอะไรครับ กระบวนการผลิตจบเสร็จสิ้นนะครับ เราก็จะมาในส่วนของการ stop job ตรงนี้ครับ อ่าฮะหลังจากที่เราทำการ stop job แล้วนะครับ ข้อมูลก็จะวิ่งเข้าไปในระบบ เราก็จะสามารถรู้ได้ว่า ในกระบวนการผลิตในครั้งนี้ครับ เริ่มเมื่อไหร่จบเมื่อไหร่จำนวน planning ทั้งหมดกี่ชิ้น แล้ว actual จริง ๆ ได้กี่ชิ้น เป็น เอ็น จี กี่ชิ้นครับ เป็น shift ไหน operator คือใคร แล้วก็เป็น oee สุดท้ายครับ มี เอ็น จี ในหลากหลายเหตุผลนะครับ มีจำนวนกี่ชิ้น เราจะได้ข้อมูลสรุปมาราย job ไปเลยฮะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ อาจจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับระบบ OEE ประมาณนี้ครับ ถ้าผู้ประกอบการท่านไหนครับ สนใจข้อมูลติดต่อมาทางเราได้ครับ เรายินดีที่จะให้คำแนะนำทางเอลิทพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือกับผู้ประกอบการทุกๆท่านครับ อย่างเต็มที่ขอบคุณมากครับ